สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีการประชุมศบค และ ขยาย ระยะเวลาการล็อกดาวน์ต่อเนื่อง หนึ่ง เดือน เพิ่มจังหวัดสีแดงเข้มเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัด ร้านอาหารในห้างสามารถเปิดได้ตามรายละเอียด ข้อมูลข่าวสารที่ออกมาล่าสุดนะครับผม ด่วนขยายล็อกดาวน์อีก หนึ่ง เดือน ศบค เพิ่มพื้นที่สีแดงเข้มเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัด เคาะแล้วขยายล็อกดาวน์อีก หนึ่ง เดือน ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ นายกถกศบค ระบุหาวัคซีนไฟเซอร์ สามสิบ ล้านโดสในปีนี้ เพิ่มขยายพื้นที่สีแดงเข้มเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัด ปรับร้านอาหารในห้างสามารถเปิดขายแบบ Delivery ได้ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือ ศบค เป็นประธานการประชุมครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม เคาะขยายล็อกดาวน์อีก สิบสี่ วัน รายงานข่าวแจ้งว่าที่ประชุมได้พิจารณาถึงมาตรการควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า พร้อมกับหารือส่วนที่ยังต้องดำเนินการแก้ไข มีการรายงานสถานการณ์รวมถึงการคาดการณ์จำนวนผู้ติดเชื้อในช่วงล็อกดาวน์ พบว่า ผู้ติดเชื้อในกทมลดลง แต่ต่างจังหวัดเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้ที่ประชุมแสดงความเป็นห่วงการระบาดในประเทศ ณ ขณะนี้ที่เป็นเชื้อสายพันธุ์เดลต้า เพราะขนาดสหรัฐอเมริกาที่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีวัคซีนอยู่นะครับผมก็ ยังต้อง มีผู้ติดเชื้อนะครับผม อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าที่ประชุมมีมติขยายพื้นที่ ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเข้มจากเดิม สิบสาม จังหวัดเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดได้แก่ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สอง กาญจนบุรี สาม ชลบุรี สี่ ฉะเชิงเทรา ห้า ตาก หก นครปฐม เจ็ด นครนายก แปด นครราชสีมา เก้า นราธิวาส สิบ นนทบุรี สิบเอ็ด ปทุมธานี สิบสอง ประจวบคีรีขันธ์ สิบสาม ปราจีนบุรี สิบสี่ ปัตตานี สิบห้า พระนครศรีอยุธยา สิบหก เพชรบุรี สิบเจ็ด เพชรบูรณ์ สิบแปด ยะลา สิบเก้า ระยอง ยี่สิบ ราชบุรี ยี่สิบเอ็ด ลพบุรี ยี่สิบสอง สงขลา ยี่สิบสาม สิงห์บุรี ยี่สิบสี่ สมุทรปราการ ยี่สิบห้า สมุทรสงคราม ยี่สิบหก สมุทรสาคร ยี่สิบเจ็ด สระบุรี ยี่สิบแปด สุพรรณบุรี และจังหวัดสุดท้าย ยี่สิบเก้า จังหวัดอ่างทอง และขยายล็อกดาวน์ต่อเนื่องอีกหนึ่งเดือน นับจากครบกำหนด ระยะแรกในวันที่สองสิงหาคมนี้นะครับ พร้อมกับอนุญาตให้ร้านอาหารในห้าง คอมมูนิตี้มอลล์ สามารถเปิดจำหน่ายได้ เฉพาะบริการแบบ Delivery หรือซื้อกลับบ้านนะครับผม นอกจากประเด็นการขยายล็อกดาวน์แล้วอีกหนึ่งเดือน ในช่วงเวลาของการล็อกดาวน์นั้น นายกอยากให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันสร้างชุมชนปลอดภัย ปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับผม ที่ เป็นข่าวด่วนนะครับผมที่จะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ในเรื่องของการขยายล็อกดาวน์ ต่อเนื่องนะครับผมเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับผมแล้วก็เพิ่มจังหวัดสีแดงเข้มเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดร้านอาหารในห้างสามารถ เขาเรียกอะไรครับผมขาย ขายแบบ Delivery ได้นะครับผมหรือซื้อกลับบ้านนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมถ้าอย่างไรแล้วไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้เพียงแต่กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ